Once he learns to control it.
พร้อมที่จะระเบิดพลังคอสโมกันหรือยังครับ กับหนัง Saint Seiya ฉบับคนแสดงครั้งแรก วันนี้ POPcultJOR เราจะพามาย้อนดูต้นกำเนิดของ Saint Seiya ว่ากว่ามันจะเป็นภาพยนตร์คนแสดงได้นั้น มันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
You can control.
Saint Seiya หรือว่าชื่อสากลที่รู้จักกันในนาม Knight of the Zodiac เป็นหนึ่งในแอนิเมชันชื่อดังของทางญี่ปุ่นที่มีมานานมาก Saint Seiya นั้นสร้างโดยคุณมาซามิคุรุมาดะตั้งแต่ปี 1986 นะครับ ซึ่งนับมาปัจจุบันก็ 37 ปีเข้าไปแล้ว โดยแรกเริ่มมันคือการ์ตูนที่ลงให้กับสำนักพิมพ์ชูเอชะในนิตยสารโชเนนจัมป์ซึ่งไอเดียแรกเริ่มของการแต่งเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตำนานเทพกรีกการต่อสู้เพื่อปกป้องเทพอาธีนาที่กลับชาติมาเกิดแต่อย่างใด แต่มันคือการที่เขานั้นอยากจะสานต่อในการทำการ์ตูนแนวกีฬาที่เขาเคยทำมาแล้วอย่างริงนิคาเคโรนักชกเจ้าสังเวียน ไอเดียของเขานั้นเริ่มต้นจากการที่เขาได้แรงบันดาลใจจากการชมภาพยนตร์เรื่อง The Karate Kid ในปี 1984 เลยอยากจะแต่งการ์ตูนกีฬาคาราเต้ที่เด็กหนุ่มมากฝีมือชื่อเซย่าได้ถูกค้นพบโดยปรมาจารย์ยอดฝีมือ แต่เมื่อเขียนโครงเรื่องและส่งไปให้ทางสำนักพิมพ์พิจารณา ก็ถูกปฏิเสธ เพราะมองว่าเนื้อหาที่เป็นการแข่งกีฬาพื้นๆอย่างคาราเต้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าสนใจจากกลุ่มนักอ่านมากเท่าไหร่ ทีนี้เขาจึงทบทวนไอเดียจากการ์ตูนที่ตัวเองเคยแต่งครับ และนำมาต่อยอดดัดแปลง ให้กลายมาเป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ที่มันมีมากกว่ากีฬา คือในนักชกเจ้าสังเวียนเนี่ยเขาเคยใส่วัตถุดิบจากตำนานเทพกรีกลงไป ทั้งการตั้งชื่อนักชกตามเทพ หรือว่าไอเทมที่มาจากตำนานกรีก ผสมกับหนึ่งสิ่งที่เขาชอบมากๆ คือภาพยนตร์เจมส์บอนด์ เพราะเขานั้นชอบไอเดียของการที่ตัวเอกจะได้ไอเทมเท่ๆมาใช้ และห้อมล้อมไปด้วยสาวๆ จากนั้นครับเขาจึงเริ่มออกแบบโลกโดยการศึกษาตำนานกรีกและหาแรงบันดาลใจจาก pop culture ทั้งหนังสือและภาพยนตร์ต่างๆ อาทิเช่น The Lord of the Ring บทกวีของลี่ไป ภาพยนตร์อย่าง The Exorcist The Omen The Godfather และ Star Wars เมื่อความคิดตกผลึกเนี่ยเขาก็ปรับให้เด็กหนุ่มเซย่าจากแข่งคาราเต้จะต้องไปต่อสู้กับผู้ที่มีพลังพิเศษตามตำนานเทพกรีกแทน ที่สามารถปล่อยพลังได้ แต่เซย่านั้นคงไม่อาจปกป้องพลังจากพวกมันได้ครับ ถ้าเขายังแค่ใส่ชุดนักเรียน จึงสร้างไอเทมชุดเกราะเพื่อป้องกันร่างกายที่เรียกว่าครอสซึ่งแรกเริ่มชุดเกราะนี้จะเป็นในสไตล์ชุดเกราะของญี่ปุ่น แต่เมื่อพิจารณาก็พบว่าชุดเกราะญี่ปุ่นคงไม่เหมาะกับเนื้อหาที่ต้องต่อสู้กับตำนานเทพกรีก เขาจึงปรับใหม่ครับ โดยได้แรงบันดาลใจจากสมุดภาพ Sexy Robot งานของฮาจิเมะโซรายาม่าผสมกับรูปแบบจีวรในศาสนาพุทธ ซึ่งเขาได้ปรึกษาบรรณาธิการของชูเอชะ ว่าอยากจะให้เสริมชุดเกราะไปในแนวทางไหน ซึ่งพวกเขาแนะนำนะครับ อยากจะให้ชุดเกราะที่เซย่าใส่เนี่ยมันดูเหมือนม้าก็คงดีนะ เขาจึงออกแบบชุดครอสผสมกับม้าในตำนานเปกาซัสจนออกมาเป็นชุดเซย่าที่เราได้เห็นกัน จากนั้นนะครับเขาเริ่มเห็นว่าการที่มีตัวละครเอกแค่คนเดียวคงไม่เพียงพอ จึงแต่งเพิ่มนะครับให้มีตัวเอกเพิ่มอีก 4 คนรวมเป็น 5 ซึ่ง 5 คนนี้นะครับจะมีบุคลิกและแรงบันดาลใจที่ต่างกันออกไป อย่างเช่นเซย่าก็จะเป็นคนที่น่าหลงไหล ต่อมาคือชิริวที่เป็นคนน่าเชื่อถือ พลังหมัดและโล่ของเขาจะมาจากเนื้อหานิยายจีนที่แต่งโดยเหมาตุน รวมถึงตัวละครของเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากบทกวีของลี่ไปเงียวงะหนุ่มลูกครึ่งรัสเซียญี่ปุ่น ที่ชื่อของเขานั้นมาจากพลังน้ำแข็ง และชุน คือชายที่มีลักษณะน่ารัก และอีกคนที่จะมาเป็นตัวละครเสริมก็คืออิกคิที่จะมีบุคลิกเดียวดายและเป็นคนขบถในกลุ่ม ซึ่งตัวละครนี้แต่งขึ้นมาเพื่อสร้างสมดุลให้กับทีมครับ เนื้อหาของ Saint Seiya เนี่ยเริ่มต้นจากเซย่าเด็กหนุ่มใจสู้ที่มีปมในอดีต หลังจากที่เขานั้นได้พลัดพรากจากพี่สาวไป และผ่านการฝึกฝนอย่างหนักเพื่อผันตัวเป็นผู้พิทักษ์จักรราศีโดยเขานั้นผ่านการทดสอบคัดเลือกจาก 88 คน จนได้รับชุดเกราะบรอนเซนเปกาซัส และเมื่อกลับสู่ญี่ปุ่น เขาได้ร่วมการแข่งขันต่อสู้ที่มีชื่อว่า Galaxian Wars ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแรกที่เขาได้รวมพลังกับอีก 4 นักรบแห่งเซนต์ในการทำสงครามกับเทพศักดิ์สิทธิ์โพไซดอนแห่งท้องทะเล และเฮดิสเจ้าแห่งนรก โดยที่นักรบเซนต์นั้นจะต้องทำหน้าที่ปกป้องเทพีอาธีนาเทพแห่งสงครามและความเฉลียวฉลาด ที่จะกลับชาติมาเกิดในหญิงสาวในยุคปัจจุบัน Saint Seiya ออกวางจำหน่ายในนิตยสารโชเนนจัมป์วีคลี่ในเดือนมกราคม ปี 1986 โดยสำนักพิมพ์ชูเอชะโดยจบลงในปี 1990 แต่สิ่งที่ทำให้ Saint Seiya นั้นดังเป็นพลุแตกก็คือตอนนี้เป็นแอนิเมชันครับ ซึ่งก่อนที่การ์ตูนจะถูกวางจำหน่ายในปี 1986 3 เดือนก่อนหน้านั้นโตเอะดงกะ หรือว่าโตเอะแอนิเมชันในปัจจุบัน ได้ทำการขอสิทธิ์ในการทำ Saint Seiya ให้กลายเป็นแอนิเมชันฉายทีวี เนื่องจากพวกเขากำลังมองหาอนิเมะแนวฮีที่จะมาฉายในทีวีอาซาฮีครับ และคิดว่า Saint Seiya นั้นเหมาะมาก และได้คุณโคโซโมริชิตะมาเป็นผู้กำกับซีรีส์ ซึ่งแอนิเมชันเรื่องนี้ออกฉายในเดือนตุลาคม ปี 1986 แต่ปัญหาอยู่ตรงที่อนิเมะที่ดัดแปลงนั้นรวบลัดและดำเนินเรื่องเร็วกว่าในหนังสือการ์ตูน จนพวกเขาต้องช่วยกันแต่งเรื่องเพิ่มเติมเอง เพื่อรอการ์ตูนเล่มใหม่ออก แต่เมื่อออกฉายทางทีวีอาซาฮีอนิเมะเรื่องนี้กลับได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย ซึ่งฉายไปได้ 2 ปี Saint Seiya ก็ได้ถูกนำไปออกอากาศที่ฝรั่งเศสทางช่อง TF1 และคราวนี้มันก็เริ่มแพร่หลายอย่างหนักหน่วง เพราะว่าพอฮิตแล้วประเทศอื่นก็ซื้อฉายไปต่อ ทั้งในเอเชีย ยุโรป ละตินอเมริกา สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Saint Seiya นั้นได้รับความนิยมก็คือฉากแอคชั่น ซึ่งเป็นอานิสงส์ของคุณโมริชิตะผู้กำกับ เพราะก่อนที่เขาจะมาจับ Saint Seiya เขาเพิ่งเสร็จงานแอนิเมชันเรื่อง Transformers The Movie ที่ทำให้กับทางสตูดิโอฝั่งสหรัฐ เขาจึงนำเอาสไตล์ที่เคยทำให้ Transformer มาปรับใช้ใน Saint Seiya ทำให้แอนิเมชันเรื่องนี้นั้นโดดเด่นในฉากต่อสู้ที่ทำได้รวดเร็วเร้าใจคนในยุคนั้นมาก ความสามารถในการสื่อสารต่อคนทั้งโลกให้สามารถติดการ์ตูนเรื่องนี้ได้นั้นล้วนมาจากการสร้างโลกที่ไม่ได้เน้นไปที่วัฒนธรรมท้องถิ่นประเทศไหน เพราะโลกของ Saint Seiya ตั้งอยู่ในพื้นฐานของตำนานเทพกรีกที่เข้าถึงได้ง่าย และสามารถผสมความเชยกับความเท่เข้าไว้ด้วยกัน อย่างเช่นชุดครอสที่ตัวละครสวมใส่ ความนิยมในชุดเกราะทองในเรื่อง และการใช้ท่าไม้ตายของแต่ละตัวละคร ผ่านการควบคุมพลังที่เรียกว่าคอสโมที่ใช้ไอเดียว่าผู้ที่มีจิตใจอันแข็งกล้าสามารถกลายเป็นเหล่าเซนได้ทำให้แฟนๆรุ่นเยาว์ก็ใฝ่ฝันว่าตัวเองนั้นอยากจะเป็นเซนกับเขาบ้าง ถึงแม้ฉบับการ์ตูนจะจบลงไป แต่ฉบับอนิเมะนั้นถูกสร้างต่อเรื่อยๆ จนมีทั้งหมด 7 ซีรีส์จำนวนตอนกว่า 300 ตอน ยังไม่รวมฉบับอนิเมะที่ฉายลงอีก 6 ภาค และกว่า 30 ปีบนเส้นทาง pop culture ของการ์ตูนเรื่องนี้ ก็กำลังจะมีฉบับหนังคนแสดงเป็นครั้งแรก คุณมาซามิคุรุมาดะผู้สร้าง Saint Seiya มีความต้องการอย่างแรงกล้ามากครับ ที่อยากจะทำฉบับคนแสดงของงานที่โด่งดังที่สุดของเขา โดยในปี 2016 ทางโตเอะแอนิเมชันก็ได้เปิดเผยว่าพวกเขากำลังพัฒนาเพื่อให้ฝันของคุณมาซามิเป็นจริง ในปี 2017 โตเอะได้ประกาศเป็นพันธมิตรกับ Really Good Film Company บริษัทสร้างภาพยนตร์จากฮ่องกง และทาง Sony Picture เพื่อสร้างภาพยนตร์ Saint Seiya เป็นฉบับคนแสดงครั้งแรก ซึ่งจะใช้ชื่อว่า Knight of the Zodiac The Beginnings โดยจะนำเอาการ์ตูนช่วงแรกในปี 1986 มาดัดแปลงและวางกำหนดฉายในช่วงฤดูร้อนปี 2019 แต่โครงการก็เลื่อนออกไปครับ เพราะว่าการพัฒนาที่ล่าช้า บวกกับผลพวงจากโรคระบาดโควิด -19 กระทั่ง Really Good Film Company ขอถอนตัวออกไปก่อน แต่หนังก็ได้พัฒนาจริงๆในช่วงปี 2020 และเริ่มถ่ายทำในปี 2021 โดยพวกเขานั้นได้มอบหมายหน้าที่ผู้กำกับให้กับคุณโทมัส บากินสกี้ ผู้กำกับชาวโปแลนด์สายแอนิเมชันที่เคยทำแอนิเมชันสั้นเข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้วอย่างเรื่อง คาทีดรา มารับหน้าที่ดูแลโครงการ นอกจากนี้ยังได้ดึงตัวคุณแอนดี้เฉินหนึ่งในทีมงานผู้ออกแบบฉากต่อสู้ให้กับหนัง Marvel Shang-Chi and the Legends of Ten Rings มาช่วยดูแลการออกแบบฉากต่อสู้ในเรื่องอีกด้วย การถ่ายทำนั้นใช้เวลา 3 เดือนด้วยกันครับ ที่ประเทศฮังการี โดยได้ดาราชื่อดังมากมายมาร่วมสร้าง Saint Seiya ให้มีชีวิตขึ้นมา เริ่มจากบทเซย่าได้คุณแมคเคนยู นักแสดงจาก Pacific Rim Uprising มารับบทเป็นพ่อหนุ่มเปกัสซัสเขาคือทายาทนักแสดงศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นในตำนานอย่างซันนี่ชิบะ โดยคุณแอนดี้เฉินเผยว่าแมคเคนยูนั้นเหมาะสมสำหรับบทเซย่า เพราะการที่เขานั้นเคยทำงานกับทั้งเฉินหลง หรือแม้กระทั่งเดอะร็อกเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณแมคเคนยูครับ ที่คล้ายกับซูเปอร์สตาร์นักบู๊ที่เขาเคยร่วมทำงานมา ถึงแม้เขาจะยังหนุ่ม แต่ก็มีประสบการณ์ดีมาก เพราะเขานั้นได้รับมรดกตกทอดจากสายเลือดของพ่อเขา ซึ่งการได้พูดคุยกันและการฝึกฝนก็บอกได้เลยครับว่าเขาได้รับมาจากพ่อเต็มๆ บทยังสมทบด้วยคุณชอนบีน นักแสดงที่มาเพื่อตายเกือบทุกเรื่อง เขาจะมารับบทอัลแมนคิโด อาจารย์ผู้ที่ค้นพบเซย่าและนำมาฝึกฝนให้กลายเป็นเซนต์โดยเขานั้นมีลูกสาวที่ชื่อเซียนา รับบทโดยนักแสดงสาวมาดิสันไอซ์แมนซึ่งเธอนั้นคือเทพอาทีนาที่กลับชาติมาเกิด โดยในฝั่งผู้ร้ายก็ได้คุณเฟมกาเจนเซนนักแสดงจีนเกรย์จากภาพยนตร์ X-Men มารับบทกูรา และคู่ปรับในสังเวียนของเซย่าอย่างคาซิโอสรับบทโดยนิกสตาลนักแสดงบทจอห์นคอนเนอร์ใน Terminator 3 และถึงแม้เรื่องนี้ยังไม่มีอัศวินเซนต์อีก 3 คน แต่ก็จะมีฟินิกอิคิหรือว่าเนโรมาปรากฏตัวด้วยครับ โดยจะรับบทโดยคุณมาร์คเดคาสโก ถึงแม้นี่จะเป็นภาคแรกนะครับ แต่ผู้อำนวยการสร้างอย่างโยชิ อิเคซาวะได้เปิดเผยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นบทแรกของ 6 เนื้อหา ที่พวกเขาอยากจะสร้าง ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ได้เริ่มพูดคุยที่จะพัฒนาภาคต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากผลตอบรับดี เราคงจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันยาวๆนะครับ เพื่อนๆชาวเมเจอร์สามารถไปร่วมกันระเบิดพลังคอสโมกับ Saint Seiya ฉบับคนแสดงครั้งแรก ใน Knights of the Zodiac ได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Group นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ของทาง Major Group ได้ทันที วันนี้ผมคุณโจกูโจไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ